Start live แล้วนะครับผม แต่ไลฟ์เรายังไม่มา <laughs> เอ๊ะ
ก็แหลก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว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 
มีวางใต้น้ำด้วยไหม
โอเค ไลฟ์มาแล้วทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ Welcome to Minecraft Dungeon Hero นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ว่ามองผิดไอ้เหี้ยเอ้ย
มันมีถ้ำใต้น้ำด้วยไม่ใช่ถ้ำใต้น้ำปราสาทใต้น้ำปราสาท
test เสียงกันก่อน
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
ขึ้นกันเป็นไงวะ
อ๋อนี่บ้านเราสินะ
โอเค เสียงทุกอย่างมาปกติเสียงเกมมาไหมวะ
เออแล้วเราอยู่กันอย่างนี้เราจะมีไม้มีอะไรใช้จากไหนวะ
นี่ไงเรือ
จากเรือไงพี่
เออเราก็
โอ้โหส้นตีนจัด
ขุดจากเรือไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งผมดูตรงนี้ให้พี่
เออ
พี่ตู่ผมว่าอันนี้น่าจะลงมอดแบบเก็บของอะไรได้สบายแบบไม่เหมือน RL นะ
นั่นน่ะสิผมเลือกเอาอันนี้มาแล้วกันนะแอคแล้วกัน
นี่อยาก
ขวาน ยังมีใครเล่นขวานใช่ไหม
อย่าง
ยังยังยัง
เอองั้นผมเอาขวานแล้วกัน
ผมเอาไอ้คอนมาแล้ว
อุ้ยได้มีดด้วยทุกคน
เออ เฮ้ยเหมือนมันจะให้เกิดกลางน้ำตลอดเลยเว้ย เกิดตรงเรือ
ใช่
อ่า
แต่ตอนผมไปเล่นคนเดียวผมก็ไม่เกิด
ปกติพี่ไปเกิดนู่นเลยตรง พี่ไปเกิดในป่าเลยที่มีหมู่บ้านอยู่ด้วย
อ๋อ มันสุ่มแล้วมั้ง
ที่เกิดโคตร โคตรดีจุด
สุ่ม
ผมพ้นเรือแล้ว
<laughs>
ไอ้อะไรวะเนี่ย
โจรสลัดโจรสลัดไอ้น้อง
มีกด take off ไหม
เย้เย้
มาอาศัยอยู่กับเขาอย่ามาปล้นเขาอีกพวกเราไม่จิตใจทำด้วยอะไรวะมีดินไหม
เจ้เข้ามาแล้วไหนมีของ
อ่
สวัสดีครับ
อะไรบ้างเอ้ยขโมยเตียงก่อนเลยว่าเตียงน่าจะมี
า
ใคร
ประโยชน์
มีเหรอไม่มี
ใครบอกมาอาศัยพี่โป้ไม่มีไม่มี
ไม่มีหัวหอม
ผมมาเพื่อที่จะเอาของเฮ้ยมีแผ่นเพลงด้วยเราต้องเอาไหมอะ
<laughs>
เขาจะไปกระทืบกูใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่แน่นอนพี่
นี่อะไรอ่ะ
ไม่น่าเหลือ
เฮ้ยขุดกล่องไปด้วยพี่จะได้ไม่ต้องครับ
มี sea lantern ด้วย
เอ อโอ้เรานี่แม่งโคตรชั่วเลย
<laughs>
<laughs> ชั่วยิ่หายเลย
ว่าพี่
เอา NPC กลับบ้านไปด้วยเลยไหมเฮ้ยฟองน้ำน่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตว่ะกลับไปด้วย
ว่า
อืม
แล้วตรงนี้มัน
เอาหมด
เชี่ยเนี่ย
ไม่มีแท่นวาร์ปเหรอวะ
อ๋อ
ตามหมู่บ้านน่าจะมีนะผมลองไปทัวร์
ทำไมเรายังไม่ว้าวเหรอ
มันต้องหาดูสักเรือพี่โป้ลองไปเดินดูสักเรือใหญ่ไหม
ตามหมู่บ้านนะมันมี
มันก็ไอเนี่ยเรือใหญ่สุดเลยที่เราอยู่กัน
อาจจะอยู่ในเรือเล็กก็ได้ช่วยสุดตัว
เรือเล็กมันจะออกจากฝั่งไหมล่ะ
เออ
ไม่ออก
ออก
<laughs> โอ้โหเขาชอบเพลง
อุ้ยกระทา
มอดเนี่ยโคตรเพราะเลย
โคตรชิวอ่ะ
เฮ้ยผมได้กระทาเว้ยทุกคน
What the hell
เฮ้ยผมได้อะไรก็ไม่รู้
ทาฮิวอ่ะ เฮ้ยค้อนใครเนี่ยสโตนอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมไอ้นั่นของผม
ใครเล่นสายใครเล่น
ผมของผมผม
ใครเล่นไหนเนี่ย
เฮ้ยของอะไรเนี่ย โอ้ยเจ็ดโจรเอาหมด
ผมเองผมเองผมเองพี่ผมเอง
น้ำซุปอะไรไม่รู้เอาหมด ไม่สั่นละครัง เอ้ย NPC มันแตกตื่นไป
อะไรวะเนี่ย บวกเกาะรองเท้า เยือกแข็งเหรอ
ใช่ไงวะงง
ไหนวะ ฮะ
เฮ้ย มีโต๊ะแผนที่ด้วย
ไม่นั่นแหละพี่ตู่ผมว่าผมเจอแล้ว
ไหนปั๊บอยู่ไหน
นู่น
อ๋อนี่ใช้ไฟรูน
ว่าตรงนู้นอ่ะ
ที่มันมีธงอะนะ
น่าจะเสาวาร์ปนะ
เฮ้ยลองไปดูสิอ
ลองไปดูป่ะ
อ๋อ
ยอ ไม่ใช่ปั๊บ
พอรู้แล้ว
เหมือนเป็นเรือเล็กโง่ๆเฉยๆอะ
มันจะออกจากฝั่งไหมล่ะ
อืม นั่นแหละสิ ฮะ
อ๋อเสียงอะไรวะ โอ้ยสีน้ำ
พี่โป้พี่โป้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เฮ้ยแล้วพี่อ่ะ <laughs> แล้วพี่
แล้วทีพีอ่ะพี่
แล้วแต่มึงอะกูก็ไม่ได้ขึ้น
ได้ป่ะพี่ ทีพีได้ไหมล่ะ
เพลงชิลจัด
แล้วพี่ล่ะ
เดี๋ยวผมรู้เผื่อพี่
นั้นพี่ไปเรือนู้นก็ได้เรือข้างหน้าน่าจะมีของดี
ใกล้ไป
เฮ้ยกล่องในกล่องหมายความว่าไง
เอ้าเฮ้ยโดนอะไรวะโดนไฟจากไหนวะ What the hell โอ้ชาวบ้านมันตกปลาขโมยปลาชาวบ้านซะเลย ขอขึ้นไป
เฮ้ยกล่องในกล่อง
ทำไมมัน
หน่อย
หมายความว่าอะไรวะพี่
จนจังวะเราขุดบ้านมันแล้วเราก็คาบเรือแว้นไป
เออเนาะเออขุดบ้านมันแล้วครับเรือ ขี่หาเกาะ
เออใช่พี่
โหจิตใจแต่ละคน
<laughs> คนดีทั้งนั้น
เฮ้ยผมว่าเป็นความคิดที่เข้าท่านะ
ดีดีจังเลย
เออดีมากดีมากดีมาก
เฮ้ยใครเอาหมวกก่อหนังไหมผมได้มา
ไอ้เชี่ยน้ำ น้ำ น้ำรั่ว
<laughs> ความคิดโคตรชั่วเลย
ผมมีหมวกก่อหนังอ่ะพี่
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ที่ของผมเต็มแล้วตอนเนี้ยใครก็ได้มารับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไขกระโดงเงือไอ้กระโดงเงือกระโดงเรือก่อนเลย
ไม่ใช่ทางนี้เหรอวะอ๋อ
จะเอาขนแกะกลับไปด้วยเหรอกระตา
ไม่ไม่ไม่ผมหาทางไอหาทางขึ้นนี้ไม่เจอวะ
อ๋อนั่นไม่ใช่กระตานั่นพยูน ไอ้ชาวบ้านมันตกปลาแล้วมันโยนปลาลงทะเลอ่ะโคตรชั่วเลยเว้ย
ไม่ไม่
มันตกแล้วปล่อยเปล่า
เราก็โยนมันลงทะเลด้วยเลย
เออ
อ๋อนี่
โยนพวกนี้มันลงทะเลไปด้วยเลย
งั้นคาบเรือใช่ไหมพี่
เออครับเรือแล้วเดี๋ยวขับไปด้วยกันสักที่
แค่สองสามลำก็พอมั้ง
นอกจากคาบเรือแล้วยังจะคาบโห
เรามีกี่คนเนี่ย5 คนครับมา3 ลำก็พอแล้ว
ยัง
แป๊บนะพี่
นั่งด้วยกันได้อะ
มันน่าจะนั่งด้วยกันได้นะเรือ
ได้
ได้
1 ลำอ่ะนั่งได้2 คน
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อยู่ไหนอะพี่
ข้ามมาเสร็จข้ามมาสองลำละหนึ่งลำหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวฝากกราฟหน่อยกูปล้นของชาวบ้านอยู่ไม่ใช่ปล้นยืม
หมดแล้วตัว
มันใช้ไม้กี่อันนะพี่
ยืม
ทำไมฮะแต่มันมีปราสาทใต้น้ำนะ
รวยเดี๋ยวเอามาคืน ปราสาทใต้น้ำ
แต่เรายังไม่พร้อมกัน
ใจเย็นนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ของตกปะ
<laughs> น่าจะตกนะ
ตกตกตกแต่ตกเป็นศพตกเป็นศพ
ตกตกตก
อ๋อเออใช่ใช่ตกแต่ว่ามันจะมีหลุมศพขึ้น เออเราลืมไม่ได้ไงวะ
แต่บ้านหลังนั้นเรายังไม่ได้ไปเลย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ใครเฮียตก
ผมเอาคนแก่ไปด้วยแล้วกัน
เฮ้ยเฮีย NPC ขโมยแอปเปิลกูไอ้เฮียนี่อยากตายเหรอไอ้สัตว์กูสาดเอามาจากกล่องบ้านมึงเลยนะ
อ้าวอ้าว
โอเค
<laughs> เอ๊ะ
เอะไร
<laughs> โอเค อ่า
ก็ฟังดูดีดิ
ไอ้เฮียมึงคิดกูตลกกับมึงไหมวะ
ฟังไงก็แปลก
ไอ้สัตว์กูสาดขโมยมาไอ้เฮียเอ้ย
ขโมยจากใครขโมยจากใคร
อ่า
ขโมยจากมัน
<laughs>
ครับพี่ของผมเต็มตัวแล้วอะ
สักครู่สักครู่พี่ตั้ง
แต่ละคนเนี่ย
resource pack อยู่แป๊บหนึ่ง
อุ๊ย
เสียงอะไรวะ
ไปเสียงเรือหรือเปล่าใครขับเรือ
ไอ้ดัน NPC ลงน้ำอะ
อย่าบอกนะว่า มังกรอีกแล้วอ่ะ
เสียงเรือเสียงเรือเสียงเรือ
มีด้วยอ่ะมังกรไม่มี
ไม่มีไม่มี
แล้วไป
นะไม่น่ามีนะ
ป้าพี่
ถ้ามีก็แย่ละ
ถ้ามีกระบีกระพือเลย
เฮ้ยแต่มันวางใต้น้ำจริงนะ
เฮ้ยมันโหลด resource pack นานจุงวะ
นู่น
เฮ้ยหรือคอมหนูค้างเหรอ
ระเบิดแล้วเหรอ
เออเนี่ยมันแล้วมันก็มีเสียงอะไรแปลกๆขึ้นมาด้วยเนี่ยอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กาต้าเอาถังน้ำในกล่องนี้ไปหน่อยเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยกล่องที่มีแค่ไอ้เทียนอยู่เนี่ย
มันเสียงไอ้นั่นนะเสียงถ้ำอ่ะดิ
อ๋อเสียงไอ้ตัวนั้นใช่ป่ะไอ้ที่อยู่ในนั้นอะ
ก็เสียงถ้ำ
เฮ้ยเนี่ยมันแดงในแมปอะคืออะไรกัน
ศัตรูไง
ศัตรูนั่นเลย
อ๋อ dungeon ใต้น้ำนี่หว่า
ก็ใช่ไงพี่ก็บอกอยู่มันมี dungeon ใต้น้ำ ทำไมไม่เคยฟังเลยเสียใจว่ะ
ก็คิดว่าอยู่ไกลเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมเห็นรางโจรอยู่ใต้น้ำอ่ะพี่ยุน
<laughs>
ดังโจรเนี่ยไม่มันเป็นแมป ไอ้นั้นน่ะข้าง
แม่มันอยู่ใต้น้ำจริงนะ
มันมี dungeon อยู่ใต้น้ำอ่ะ
เอาจริงมันอยู่บนฟ้ามันไม่อยู่ใต้น้ำ
เฮ้ย บางคนขี่เรือทำไมบางคนว่ายน้ำตามวะ What the hell
เอาไหนกาต้ามันมีเดินเป็นน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ
ไหนไปไหน
แต่หนูไม่มีรอหนูด้วย
ไม่มี
ตูพี่อยู่ไหนมา
พี่
พี่
ผมดีกว่าพี่
อยู่กับฟอปปราพี่อยู่กับกาตา
โอ
พี่กำลังว่ายน้ำตาม้เรือตามปั๊บอยู่
เอาไงปั๊บเอาไงเอาไงเอาไง
แต่ว่า
เฮ้ยผมไปกับปั๊บแล้วกันปั๊บ
ไหนมานี่
let's go to begin
ได้พี่
สักที่สักที่ทิศเหนือแล้วกันนะเดิน
เออ ก็ผมเอา
เฮ้ยทำไมพี่มีไฟอยู่ด้านหลังอ่ะ
เดินหน้าทิศเหนือ ไฟไหนไม่มี
พี่เปิดไอ
เมื่อกี้
พี่เปิดไอพ่นไงปั๊บดูดูดู
ไหนวะไหนพยูน
ไหนอะไหนพี่อยู่อยู่ไหนวะ
เนี่ยนะกูเปิดไอพ่น
แล้วเราจะไปทาง
เฮ้ยทำไงอ่ะ
เออเฮ้ยคลิกขวาค้างไง
ก็เดี๋ยวพี่ต้องสำรวจไปเรื่อยๆอ่ะพี่
อ๋อ skill เหรอ
ใช่ใช่
จะหมดละ
ไปทิศเอ็นเรื่อยๆมา
เฮ้ยทำไมพี่ลองมองลงไปด้านล่างดิพี่ตู่
เหนือเหรออ่ะขึ้นเหนือ
ไม่เห็นอะไรเลย
น่าเจียนเยอะจังวะ
เดี๋ยวพี่ปิด shader ก่อน เออ
อ้าว อ้าวอ้าวทำไม
กูกดผิดปุ่ม
ไปขึ้นเหนือดีกว่าพี่
วะ
ไปทิศเหนือเรื่อยๆทิศเหนือเรื่อยๆ
ที่เหนือ
อ๋อ
ไม่ผมพี่ตู่ลองกด F5 ดูดิ
F5
ข้างล่างโอ้โห dungeon อย่างเงี้ย dungeon
อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ผมมองแบบ
ใต้น้ำ
<laughs> อะไรเฮียนั่นอะไรอะ
ไปพี่ไอ้นั้น
ด้านขวานั่นเฮียอะไรนะ ไม่ไอ้ด้านขวานั่นแหละ
เอ๊ะเดี๋ยวไอตัวนั้นอะไรวะนะ NPC
โย
NPC ทำอะไรวะ
โยโย
เฮ้ยเดี๋ยวเรามารวม
เอ้ยเอ้ย
ก็เกิดอะไรหายไปอุ้ยไอ้นี่มัน
กันก่อนพี่เราผมอยากรู้มันเข้าตี้ยังไงอ่ะ
ซอมบี้ใต้น้ำอ๋อนี่ปลา
มันเข้าตี้ยังไงอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
มีเคาน์ตี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยนั่น
ปิ้ว
เรือโจรสลัด
ไหน
เออเรือโจรไอสัตว์
นี่ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อึ๊บโอเคไหน F5 มันมีอะไรไม่มีอะไรนี่
ตะวันออกเออคนละคนละ
ดูมุมมองดิพี่
เอ้ยสวัสดีคุณแคทครับ
คนละ
ข้างบนก็ยังมี
ผม
เฮ้ย
เรืออยู่อะ
มันเป็นดามอนมันเป็นมอน
อะไรฮะ
รอบนี้มาผจญภัยใน Dungeon Hero
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ฝั่งซ้ายก็มีวะ
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวทำไมเรือสปินเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
ฝั่งซ้ายก็มี
เฮ้ยตัวอะไรวะ
อ๋อ
เออ
เฮ้
เอ้
เฮ้ยมันขี่ลงมาเฮ้ยปั๊บ
ย
ยอะไรไม่ได้
ปั๊บกูจะตายปั๊บหนีหนีกูจะตายกูตีไม่ได้เฮ้ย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 กูจะตาย
มันเร็วมากเลย
เฮ้ยตีมันตีมันเราล่อไปหาเพื่อนเราล่อไปหาเพื่อนเราล่อไปหาเพื่อนเรา
ตู้ โอ้ยหาเพื่อนละ
ไปไม่ถึงเพื่อนไปไม่ถึง
ดิฟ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 
นี่เฮ้ยพี่ฟาร์มมันได้อยู่
เฮ้ยพี่ตูยาเรือมันดิฟเรือมันดิฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันขี่ปลาลงมามันกระทืบกูแล้วช่วยด้วย
เออ
อ๋อดิพี่
อะไรพี่
เฮ้ยไอ้นี่ก็มันเหรอเนี่ยเอ้ย
แม่งยิงยากชิบหายเลย
ชิบหายแล้ว
เราไปหาแผ่นดิน
มันนั่นพี่มันนั่น
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเรือแตกเรือแตก
ยยิงเรือ ทำไม
ยังไม่ทันไปไหนเลยตายแล้ว
เออ
กาต้าเป้าหมายต่อไปคือเราเว้ยหนีหนีหนีกาต้าหนี
ชิบหายแล้ว
อ่ะกูนี่แหละกูนี่แหละกูนี่แหละ
ไปเจอกันที่เหนือนะทุกคน
โอ้โหหลุมศพอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหหลุมศพอยู่โคตรไกล คุณพระ
โอ้โคตรไกลเลยพี่ตู
ยิงมันพี่ยิงมัน
เอ้ยตัดไม้ครับเรือตัดไม้ครับเรือ
เออเออไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นกูพูดเลยว่ากูมองไม่เห็น
ยิงไม่ได้อ่ะ
โอ้ my god ตัดเรือครับไม้เร็วตัดเรือครับไม้
ตัดมา
สวย
เดี๋ยวก่อน
เอาพี่โป้แม่นมากครับพี่
ไอ้เชี่ยกดหันกลับด้านไม่ได้เว้ย
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ไป
เดี๋ยวหาทางขึ้น
ไปกำลังไป
เอา
เรือก่อน
ผมยิงไม่ได้ดิ
เอาเลยพี่
โอ้บันเทิงอีกแล้วเรา
เอ้ยนิดเดียวพี่นิดเดียวเดียว
พี่ปอ
จะเปิดด้วยการตายอีกแล้ว
พี่ปอไม่ยิง พี่ปอไม่ยิงเรือกูทิ้งเฉยเลย
เฮ้ยยาย
ชิบหาย
ดอกเดียวผมเจ็บนะ
โอ้ยเชี่ยเลือดแม่งเยอะมากอ่ะ
ได้อ่ะ
เฮ้ยขวามือมีขวามือมีขวามือมีนี่ขวามือมีนี่
เออเราตีมันมีเกาะมันมีเกาะพี่
ขวามือเหรอพี่
ไปไว้ขวาไปไว้ขวาไปไว้ขวา
พี่ตูผมได้ไม้แล้วบล็อกหนึ่ง
มีแผ่นดินมีแผ่นดินขวามีแผ่นดิน
ไม่ <laughs> พี่ได้5แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 
พี่กำลัง
ทำไมพี่ได้ห้า
โอเคมันจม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 
สวยสวย
เพราะพี่
ปลามัน
เดี๋ยว
ทุบ
ตายปลา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานานแสนนาน
มันตาย
สวยสวย
ปลา
ขวา
ความ
มันตายแต่กูตายเดี๋ยวพี่
มีแผ่นดิน
<laughs>
นี่ดินแดนอะไรอ่ะ
แผ่นดินปะ
เอ๊ะ
เอ้ยข้างบนเหรอพี่
ทำไมกูไม่เห็นแผ่นดินอะไรเลย
ข้างบนวะ
อ่ะพ่อมึงสิข้างบนจริง
กด E ไม่มีอะไรเลย
เอ๊ะเรือคาบไงวะ
เออคล้ายๆหมวกอะแต่
กดไอเป็น
อ๋อได้ละได้ละ
กลับหัว
ด้านล่างใช่ใช่ใช่
มันอยู่ข้างบนใช่ไหมพี่
ตัว U ตัว U มาปั๊บมา
มาเลยพี่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ไปอะครับ
พี่เอง
ใน
ยังไงดีวะ
let's
โอเค
เอาไงอะพี่
go เดินหน้าทิศเหนือ
ขึ้นเหนือมาเรื่อยๆนะ
ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆเหรอพี่โอเค
ใช่ใช่
ลงไปพี่ตู่จำทางได้อยู่ไม่ไกลไม่ไกล
พี่ดูในแมปได้นี่มุมขวาเราใช้แมปไม่เป็นประโยชน์นี่
ไม่เราดูศพยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง
<laughs> รูปหัวกะโหลกไง
มันจะเป็นรูปหัวกะโหลก กะโหลกแล้วพี่โป้อะไรเขาอยู่ไหนอ่ะเขาไปไกลแล้ว
ขึ้นเหนือมาขึ้นเหนือมา
ขึ้นเหนือเรื่อย
ขึ้นเหนือไปแล้วขึ้นเหนือเรื่อย
เหนือ
ๆมันก็เจอกันดิอะไรขาวๆตาม
เอ้ยยังไงพี่ตู่
ใช่เหรอ
เราเลย NPC กะลอยคออยู่ตรงนั้น
อ๋อเป็นเหมือนกับ marker
เออ
มืดมากเลยมองไม่เห็น
<laughs> น้ำตาจะไหล
หรือว่าเขาเป็นเจ้าทะเลวะป้าจะเป็นเจ้าทะเลก็ได้นะ
ๆเจอเรือ
พี่ตู่ไม่ใช่เรือนี้ไม่ใช่เรือนี้
ดาวโลก
ไม่พี่ขับไปเรื่อยๆเอ้ยเรือนี้ไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยวมันมาฆ่าเรา
ออกซ้ายออกซ้าย
เออ
เฮ้ยเห็นอะไรแว๊บๆไหมพี่
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เกาะปะเกาะปะ
ไหนศพพี่วะศพพี่อยู่
เออ
พ้นเรือนี้ไปทางซ้ายหน่อยพ้นเรือนี้ไปทางซ้ายหน่อย
นี่ไงเรือนี้เรือนี้เรือนี้
เออ
ไอ้เหี้ย
เรือนี้แหละจอดไว้ผมก่อนศพผมอยู่ด้านหน้าเลย
มันมีการเดียน มันมีการเดียน
ด้านซ้ายอ่ะ
อ๋อนั่นเหรอ
เอาไงอ่ะพี่
นั่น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 เออ
อะไรวะนะ
มันมีการเดียนมันมีการเดียนเมื่อกี้ผมผ่าน
นั่นแหละ จอดโอเคผมลง
นี่ศพพี่อยู่นี่
แวะได้นะ
เอาไงพี่
แต่หนีให้ทัน
เออเจอเกาะแล้วแต่เป็นทรายเจอเกาะแล้วแต่เป็นทราย
เจ๊ได้ของแล้วได้ของแล้ว
เข้าดูเข้าดูเข้าดู
อ่ะ
ท่าเทียบ
ปั๊บมาปั๊บมาปั๊บอยู่ไหนละ
พ่อสีอะไรนี่
เฮ้ยกระเป๋าผมเต็มผมไอ้นี้เกาะไม่ได้เป็นหนึ่งเกาะผมลงใต้น้ำอ่ะกางเกงผมไม่
ข้างล่างมีสีแดงๆว่ะพี่ ตัวอะไร
สีแดง
กางเกงผม
กางเก
พี่ไม่รู้ว่าสีแดง
งรุด
เอาได้
อ๋อ
พี่ตู่เอาเคนเอาโอ้
อะไรวะ
ตอนนั้นมีถ้ำด้วย
ได้แล้ว
โอ้ยเอ็งโยน
เอา
ไอ้แลมพี่ได้แลมละ
ดูดีดูดี
ข้างบนมี skeleton
เก๋ขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยเราไปแวะขวามันวะพี่เรือ
ไป regroup กับเพื่อนดีกว่า
ไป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 
กำลังเดินทางไปนะทุกคน
ขึ้นเหมือนขึ้นเหนือมาเรื่อย
ใช่ใช่
ขึ้นเหนือเรื่อย
อะไรเหลืองๆมันใต้ทะเลเต็มเลยวะเนี่ย
ดันเจี้ยนใต้น้ำเยอะจังวะ เออ
ๆเออ
อ๋อ
ซอมบี้ที่นี่อะไร
มันเป็นพวกปลาหมึก
เหลืองๆเป็นมอนสินะถ้าแดงๆนี่คือentity แบบ อันตรายสินะ แล้วนั่นอะไรวะนะเฮ้ยเรือดิฟเรือมันดิฟง่ายจังวะ
ๆเกาะเปล่าพี่เอ้ยเกาะหรือ
มันเป็นบ้านใต้น้ำเลยนะ
ข้างหน้าเออเนี่
เอ๊ะด้าน
พืชวะ
ยเจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้ว
ซ้ายนั่นมันอะไรอะ
ฝั่งไหนวะพี่
แดงๆนั่นมันอะไรอะน่า
ข้างหน้าไปทางแดงกันต้า
แดงๆนี่น่าจะไอ้พวกกระดูกเมื่อกี้แน่เลย
เฮ้ยพี่ตู่ด้านขวาเห็นเกาะ
ทำไมพี่พี่เห็นอยู่แล้วพี่เห็นแล้ว
โอเคพี่
เฮ้ยด้านหน้ามีมอน
ขับฝามันไปเลยแล้วกัน
กูสงสัยพวกไอ้
อ๋อด้านล่างด้านล่าง
ใต้น้ำ
เอ้ย
สอง
ลึกไหม
ไม่ใช่
ตัวนั้นอยู่ไหนกัน
ฮะส่งผู้กล้าลงไปดูหน่อยอย่าเลย
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวขอตั้งตัวตั้งไข่ได้
ลืม
อ๋อฟอร์ดวอลเกอร์โอเคดีดี
ก่อน
โอเค
ทำไมตรงนี้มีเงาอ่ะอ้าว
เฮ้ยเป็น
เฮีย
ทำไมขับทะลุเอ๊ะ
ปะการังนี่
ทำไมขับทะลุเกาะ
อ๋อแมปไม่โหลดแบบไม่โหลด
โอ้โหแล้วมาพึ่ง
แต่คิดว่าน่าจะลึกมากเลยดูดิ
แล้วคือแล้วมาโอ้โหแล้ว
ลึกเกิน
โคตรลึกอ่ะ
มาพึ่งไอ้นี่เนาะ
มองไปเห็นพื้นข้างล่างไหมถ้าดูในไลฟ์ภาพมันน่าจะไม่ชัดเท่าเล่นเจียแต่มันลึกมากเลยนะ
เนี่ย ด้านล่างมันเป็นไอ้ รางโจรจมน้ำอ่ะ
แล้วกูเล่นเวทแต่กูมาห้าวไงโอ้โหช่วยด้วยโจรสลัดไปละ
หรือว่ามันเซตแบบโลกนี้น้ำท่วมว่าแบบ water world เนี่ย
เออเป็นเนื้อเรื่องต่อ
แม่นมากครับพี่
ก็
เอ๊ะ
บ้า
เรื่อง
เมื่อกี้
แล้ว
สโนชิบหาย
ผมเห็นจุดอะไรลอยตามเราด้านหลัง
เอ๊ะพี่ไม่เห็นนะ
กำลังไปพี่กำลังไป
แถมไม่ได้กระดูกด้วย
ดูในแมปดิ
โจรสลัด พี่โป้อยู่ไหนนี่ไปไหนละ
จุดไหนวะ พี่เปิดแบบแล้วเรือพี่มันจะหยุดอ่ะ
อยู่บนเกาะพี่อยู่บนเกาะ
อยู่บนเกาะแล้ว
ไม่ผมดู minimap อ่ะ
ผมเจอโจรสลัดอะดิ
ไม่น่าใช่เกาะแล้วนะพี่
เรือลำ
อ๋อ
น่าจะเป็นพี่
นี้โจรสลัด
ตอน
แล้วมั้ง
หมู่บ้าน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 งูด้วยงูงูงู
นี้ไม่มีตอนนี้ไม่มี
เฮ้ยเรา
กำลัง
เกา
ต้องเอ้ย
ขึ้นกำลัง
พี่พอเอง
เกาะมันอยู่อีกไกลไหมเนี่ยทำไมมันนานจังวะ
เฮ้ยเรือพี่ตู
เออ
ไกลอยู่ประมาณ2 นาทีอะ
เรือซ้ายเรือซ้าย
เดี๋ยวเราไป regroup ก่อนไหม
อ่า
เฮ้ยผมว่าเฮ้ยตรงเนี้ยฟาร์มได้พี่
อ่าพี่
หมู่บ้านหมู่บ้าน
ตู่
งั้นแวะก่อนงั้นแวะก่อน
หมู่บ้าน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 
ลูกธนูพี่ลูกธนูลูกธนู
เออไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วซอมบี้ใต้น้ำเพียบเลย
<laughs> เฮ้ยเจอเกาะแล้วเกาะทรายอ่ะใช่เกาะนี้ป่ะที่พวก
ล้าง
ใช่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 ก่อซ้ายก่อ
ท่านขึ้นอ่ะ
อืม
ซ้าย
เออ
เฮ้ยเขาเริ่มขุดหินอะไรกันแล้วอ่ะ
โอ้ยพี่ตู่ เรือนี้มันเรือโจร
อะไร
เออ
ไอเรือด้านซ้ายแล้วเนี่ย
โอ้ยจะตายจะตาย
ดีแล้วที่เราไม่ขึ้นไป เราขึ้นเกาะทางไหนวะเนี่ย
กำลังทำทางให้อยู่นี่อยู่ไหนกัน
ไม่มี creeper อยู่ด้านซ้ายด้านขวาด้วย
แล้วใช้ไอ้นี่ยังไงอะพี่
คุณแคทครับคุณแคทดูไลฟ์ผมแล้วมันค้างๆโหลดๆหมุนๆไหมผมดูในโทรศัพท์ตัวเองแล้วมันโหลดๆหมุนๆอ่ะ
แล้วใช้ skill ยังไงเนี่ยพี่เอ้ย
เผื่อไลฟ์มันค้างกระตุกผมจะได้รีบแก้ไขอ่ะ
ไอ้เรือนี้อะไรเนี่ยพี่ตู่มันคงไม่ใช่เรือมอนใช่ไหม
เรือมันใหญ่เบิ่มๆเลยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
ไหนวะอยู่ไหนกันเนี่ย
แวะดูดิ
มอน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 กูขึ้นไปแล้ว
เอากันเลี้ยวเลย
เอาเหรอ <laughs> เกือบแล้วกู
<laughs> กันเลี้ยวเลยเฮ้ยนี่ไงเนี่ยพวกเขาอยู่นี่กันใครวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ใครวะเนี่ย
ฉันเองฉันเอง
สวัสดีครับหมอ
พี่ยูนี่แหละ
ทิ้งเรือเลยแล้วกัน
อ่าพี่
พี่ตู่ไม่เอาเรือพี่แล้ว
ไปกันต้าวิ่งไปหมู่บ้านเลยวิ่งไปหมู่บ้านเลยวิ่งไปหมู่บ้านเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยหมู่บ้าน
เอาพี่มีเรือแล้วหนึ่งลำอ๋อนี่เรือของปั๊บนี่หว่า
ได้ได้ได้พี่
หมู่บ้าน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 
กำลังไป
โอเคโอเค
หมู่บ้านเท่านั้นหมู่บ้านเท่านั้นหมู่บ้านเท่านั้น
ยึดหมู่บ้านยึดหมู่บ้าน
เฮ้ยรอผมก่อน
สรุปมาเป็นโจรหรืออะไรวะเนี่ย
ปั๊บขึ้นมาปั๊บขึ้นมา
พี่ขึ้นกันยังไงเนี่ย
ซอมบี้ข้างบนอะ
นี่ไงพยูนทำทางไว้ให้แล้วอ่ะ
โอ้นี่ไง
เฮ้ยทำไมขวามันชาร์จไม่ได้วะ
ปีน
ขวามัน
<laughs> อ๋อมันต้องเป็นนักเวทใช่ไหมถึงจะชาร์จได้
ผม
อืม
ได้ นี่เอากระทาไม้ตี
ไป
นี่แน่เฮ้ยมันกดกิ้งหลุนๆได้ด้วยนะเดี๋ยวนี้
แม่เออ ได้
<laughs> กิ้งหลุนๆเป็นลูกขนุนมะม่วง เนี่ยแต่ต้องเปิดมุมมองบุคคลที่ 3อ่ะมันถึงจะเท่
skill เหรอ
นะโอ้ยนั่นไงผมเห็นไอคอนพี่โป้แล้ว
ไลท์หมุนบ่อยมากเลยฮะโอเคเดี๋ยวผมลอง stop live แล้วก็ไอ้นั้นนะไลท์ใหม่ดูนะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันหมุนๆแปลกๆผม
ฝั่งขวามี 6 ตัว
เฮ้ยพี่ยูน creeper มา
stop live แป๊บหนึ่ง
เข้าได้แหละ เข้าได้แหละ
เข้าไงอะ